เกมการเมืองระหว่างไทยกับกัมพูชากำลังจะเข้าสู่จุดเดือดครั้งใหม่ครับ และครั้งนี้ไม่ใช่การกระทบกระทั่งตามชายแดน แต่เป็นการแฉครั้งใหญ่ที่พุ่งเป้าโดยตรงมาที่คุณทักษิณชินวัตร โดยผู้ที่ออกมาแฉก็คือสมเด็จฮุนเซน ด้วยข้อกล่าวหาที่หนักหน่วง และอาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติ ล่าสุดบัญชี Facebook ที่ใช้ชื่อว่าสมเด็จฮุนเซน of Cambodia ได้โพสต์ข้อความที่สั่นสะเทือนวงการการเมืองโดยระบุอย่างชัดเจนว่า คุณทักษิณเป็นผู้ส่งความลับของไทยให้กับเขา และความลับที่ว่านี้ไม่ใช่แค่ข้อมูลลมๆแล้งๆครับ แต่มันคือเอกสารลับในยุครัฐบาลอภิสิทธิ์ ต้องย้ำนะครับว่านี่คือเอกสารลับทางราชการ เอกสารที่แม้แต่คนไทยเองก็ยังไม่สามารถดึงออกมาอ่านได้ แต่ฮุนเซนกลับอ้างว่าเขาได้มันมาจากคุณทักษิณ และที่น่าสนใจคือ เรื่องนี้มันสอดคล้องกับสิ่งที่คุณจตุพรพรหมพันธ์เคยออกมาแฉเอาไว้ไม่มีผิดเพี้ยน ฮุนเซนระบุว่า เอกสารดังกล่าวเกี่ยวข้องกับโครงการให้เงินทุนแก่กัมพูชา เพื่อก่อสร้างทางหลวงหมายเลข หกสิบแปด ตามแนวชายแดนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งในเอกสารนั้นมีข้อมูลว่า รัฐบาลคุณอภิสิทธิ์กำลังจะชะลอการให้เงินในโครงการนี้ เพื่อใช้เป็นเครื่องมือกดดันกัมพูชา และเมื่อฮุนเซนได้ข้อมูลลับนี้มาอยู่ในมือ เขาก็เล่นเกมชิงตัดหน้าทันทีครับ โดยการประกาศออกสื่อว่าจะไม่ขอรับความช่วยเหลือทางการเงินจากไทยในโครงการนี้ เป็นการชิงลงมือก่อนเพื่อไม่ให้ตัวเองตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ คล้ายกับกรณีที่มีคนแค่คุยกันว่าจะตัดไฟ แต่เขาก็ชิงตัดไฟบ้านตัวเองก่อนเลย ฮุนเซนยังเล่าเสริมอีกว่า เขาเพิ่งดูคลิป TikTok ที่เป็นเหตุการณ์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งในตอนนั้นคุณอภิสิทธิ์ได้โทรศัพท์มาหาเขาเพื่อถามว่าทำไมถึงไม่รับเงิน ฮุนเซนก็ตอบกลับไปอย่างตรงไปตรงมาว่า ก็ไม่รับเพราะได้รับข้อมูลชัดเจนว่าคุณจะไม่เอาเงินมาให้โครงการนี้เพื่อโจมตีกัมพูชา และเมื่อถูกถามว่าได้ข้อมูลหรือเอกสารนั้นมาจากไหน ฮุนเซนก็ตอกย้ำในโพสต์ล่าสุดนี้อย่างชัดเจนว่า มาจากคุณทักษิณนี่แหละที่แอบเอาเอกสารนั้นมาให้ นี่คือการยอมรับและแฉพฤติกรรมของคุณทักษิณอย่างเป็นทางการผ่านสื่อโซเชียลของตัวเอง การกระทำเช่นนี้ของฮุนเซนมันไม่ใช่แค่การทวงบุญคุณหรือการเล่นเกมการเมืองธรรมดา แต่มันคือการแฉที่อาจส่งผลกระทบทางกฎหมายอย่างรุนแรง เพราะการนำเอกสารลับทางราชการซึ่งเป็นชั้นความลับที่เปิดเผยไม่ได้ ไปให้กับผู้นำประเทศอื่น ถือเป็นเรื่องที่ใหญ่มากครับ คำถามที่ตามมาคือ การกระทำเช่นนี้จะเข้าข่ายเป็นความผิดต่อความมั่นคงของราชอาณาจักรหรือไม่ และถ้าหากเป็นความผิดจริง ผู้ที่รับเอกสารไปอย่างสมเด็จฮุนเซน จะมีสถานะเป็นตัวการร่วมในการกระทำความผิดครั้งนี้ด้วยหรือเปล่า นี่คือประเด็นทางกฎหมายที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิด นี่คือระเบิดเวลาลูกใหม่ที่ฮุนเซนโยนเข้ามาในวงการการเมืองไทยครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันจะส่งผลกระทบในวงกว้างอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากคุณชอบการวิเคราะห์ข่าวที่เจาะลึกและตามติดทุกประเด็นร้อนแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องตามกระแส Podcast ของเราไว้ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกเคลื่อนไหวสำคัญสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ